สวัสดีครับ ทดสอบว่าลมยางเนี่ยมีเยอะหรือเปล่า หรือว่ายางอ่อนยางแข็งหรือเปล่า ทดสอบแบบง่ายๆนะโทษทีนะผมจะใช้ เท้าเหยียบมันเนี่ยเท้าเหยียบมันเนี่ยนะ เนี่ย ถ้าเหยียบแล้ว ตรง หน้ายางตัวเนี้ย มันไปได้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นลมยางในระดับ ไม่แข็งมาก พอใช้ได้ นิ่มๆหน่อย แต่ถ้าเหยียบแล้วไม่ไปเลยเนี่ยก็จะเป็น แข็ง แต่ถ้าเหยียบแล้วไปแต่หน้ายางเนี่ย ยางอ่อนไม่มีลม อันนี้เหรออันนี้ผมเดานะ อันนี้ประมาณสัก35เนี่ยประมาณเนี้ย เดา อันนี้ผมใช้เซนส์แบบนี้นะ เนี่ย ใช้น้ำหนัก ถ่ายลงไป หน้ายางก็จะมีการเคลื่อนตัว น่าจะประมาณ35เนี่ย ยางแบนยางแบน ยางแบนไปแล้วเหยียบให้ดูนะ เหยียบให้ดู นี่ นี่ เห็นไหม นี่ดูขอบยาง เนี่ย ไปแต่คือพยางเนี่ย เนี่ย ไม่มีลม นี่ข้างในนี่รถไขไปเนี่ยอ่ะ ลองดูนะ ดูที่นี่เท่าไหร่รถเล็กนะกดขา โอ้นี่ลมยางอ่อนมากเลยเนี่ย ตัวเนี้ย ประมาณสัก28ช่วง30เนี่ย28ถึง30นิ่มมาก ล้อหลัง ล้อหลัง เฮ้ยล้อหลังเยอะกว่า ล้อหลังประมาณสัก32อ่ะเตานะ ก็คือมันใช้เซนส์แบบนี้แหละ ก็ประมาณนี้นะสำหรับผมเช็คเนี่ยเช็คแบบไม่ต้อง อะไรเยอะ ไม่ต้องใช้ ตัววัดเนี่ย เราลงจากรถเดินทางไกลเราก็แค่ เหยียบล้อหรือว่าบางทีเราไม่ได้อยู่ปั๊มอ่ะแค่นั้นเอง เนี่ยผมจะเช็คอย่างเนี้ย เนี่ยแต่ผมพยายามอยากแก้มเตี้ย แข็งโป๊ก ประมาณนี้แหละสวัสดีครับ